วันนี้เอาเรื่องเกิน ก็สวัสดีนะครับทุกคน ตอนนี้อยู่กันที่ กรุง โตเกียวนะครับ ก็ บอกเลยว่า ข้างนอกสวยมาก ก็วันนี้เราก็อยู่ ในที่ที่ เป็นดาดฟ้า ไม่ใช่ดาดฟ้าดิ เป็นวิวสวยของห้อง แล้วแม่บอกว่า วันนี้แม่ง โคตรเหนื่อย <laughs> คือไม่ได้ทำงานอะไรขนาดนั้นนะไม่ได้ทำอะไรนะแต่ว่า มันเดินทางเหนื่อยมากเพราะว่า ไฟมันออกตอนเช้าตั้งแต่8 โมงเช้าก็เท่ากับว่าไปถึงสนามบินตอน6 โมง ตอนตื่นมาคือตื่นมาตอน ตี 5:30แล้วเสร็จปุ๊บตี 5:30ก็ นอนตอน ตี 3เมื่อวานเพราะนอนไม่หลับพอนอนตี 3ตื่นตี 5:30ปุ๊บก็ ไม่ตื่นตี 5:30เลยตื่นตี 5ออกตี 5:30นอนไปประมาณไม่ถึง2 ชั่วโมง เสร็จปุ๊บก็เลยได้ขึ้นเครื่องแล้วก็ได้นอนบนเครื่องหน่อย แล้วพอมาถึงสนามบิน ก็ ตม.2 ชั่วโมง เพราะว่ามาถึงสนามบินตอน บ่าย 3:30ได้ลงจากเครื่อง ประมาณสักแบบบ่าย 3:40เงี้ย แล้วก็รอตม.2 ชั่วโมงกว่าจะได้เอากระเป๋าคือ5 โมง 5:30ออกมาจากสนามบิน 5:45แล้วก็ขับมาอีก ชั่วโมงครึ่ง เพื่อที่จะมา ถึงโรงแรม ก็คือเบ็ดเสร็จก็คือ จากกรุงเทพมาถึงโรงแรม คือตั้งแต่6 โมงเช้าถึงสนามบินแล้วก็มาถึงที่นี่ตอน 1 ทุ่มครึ่ง จะตาย เอาคนตายได้เลย แล้วก็ ออกไปกินข้าวกับ ทางโลเวอีกนะครับผมก็ วันนี้ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรเพราะว่า เราอยู่กันที่ญี่ปุ่นนะครับผมก็อยู่กับ exhibition ของโลเว แล้วก็นี่เลยมีของ ทางแบรนด์มีของมาให้ด้วย นี่ ของโลเวของเรานะครับแล้วก็พร้อมกับ นี่เลย To Phuwinตั้งสักยืน เย่ สุดยอดนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันใน Exhibition เนาะ ก็จะเป็น Exhibition สุดท้ายแล้วของ Creative Director ของคุณโจนาธานแอนเดอร์สันนะครับผมเขาเพิ่งออกไปเนาะ ก็เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ รอบนี้ มีแต่ เรื่องสนุกสนุก แต่ก็เอาเถอะถือว่า เรามาทำงานเนาะแล้วก็ มีแต่เรื่องดีๆสนุกสนุกให้ ซากุระร่วงหมดยังไม่ไปต้นเมษายังไม่มาเลย ผมยังไม่เห็นเลยนะ แต่ว่าเขาเพิ่งประกาศว่ามันคือวันนี้นะ ช่วงซากุระก็คือเพิ่งเริ่มวันนี้เลย แต่ตัวผมเองอะยังไม่เห็นนะ เฮ้ยวันนี้ให้ดูดีกว่า โรงแรม ห้องเรา เป็น ห้อง โรงแรมญี่ปุ่นที่ ใหญ่ที่สุดที่เคยอยู่แล้ว ปกติแบบใครเคยมาญี่ปุ่นจะรู้ใช่ไหมว่าห้องมันแบบค่อนข้างจะไซส์เล็ก นี่ดูขนาดห้อง โคตร บิ๊กบึ้ม เลยเว้ยคือจัดเต็มสุดๆ แล้วนี่ไม่พอไม่พอ อันนี้ไม่พอ ที่ชอบที่สุดคือ ห้องน้ำก็โคตรจะใหญ่ นี่ เป็นห้องน้ำที่ ใหญ่ที่สุด ที่ผมเคย เข้ามาในญี่ปุ่นละ คือแบบ สุดยอด สุดยอดมาก นั่นแหละ ก็เดี๋ยวรอดูว่า ทางโลเว่จะมีไง จะเป็นไงบ้าง พอดี แอบไปเห็นอันนี้พอดี อ้าว น้องชาสวัสดีครับ น้องชาเลต ผมแอบเห็นนะวันเนี้ย มันมีเพื่อนผมสองคนอะที่ไปออกอีเวนต์ด้วยกันอะ แต่ไม่อยากจะพูดชื่อมันสองคนเท่าไหร่ตอนนี้ พอดีมันมีคนมาหาว่าผมอ่อนไง เนี่ยมันมีเพื่อนผมสองคนเนี่ยไปออกอีเวนต์ของ Snow White มาที่ผมเพิ่งไปมา ของ SF แล้วทีนี้อยู่ๆก็มาบอกว่า วินอ่อนพอเล่นเกมแพ้เขา โอเคได้สิ เพื่อนอยากจะพูดอะไรก็พูดได้เนาะเพราะผมไม่อยู่อะเนาะ แต่เดี๋ยวรอเจอกันแล้วกัน ลองมาเล่นต่อหน้ากันแล้วกัน แล้วดูซิว่าใครจะแพ้ใครจะชนะเนาะ พูดอยู่ต่างประเทศเหรอใช่ครับ อยู่ญี่ปุ่นครับผมตอนนี้ ไม่ได้อยู่เมืองไทยครับ มางานของลุยเว่ครับผม อยากให้แก๊งเหงาไปด้วยกัน อยากให้ ไปด้วยกันเหมือนกัน เพราะว่า สองคนนั้นไปกันแค่สองคนมันดูท่าทางจะแบบ ขาดอะไรบางอย่าง ขาดอรรถรสชีวิตอะไรบางอย่างไป มันไม่มีผมไง มันก็จะเหงาหน่อย โอเค ไปอะไรดีกว่าเที่ยงคืนครึ่งอะเดี๋ยวไปนอนละบ๊ายบาย